ฝนที่ตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องตลอด สิบสอง ชั่วโมงในวันอังคารที่ผ่านมาบนแผ่นดินสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทำให้ถนนหลายสายเป็นอัมพาต รถราถูกปล่อยทิ้งร้างจมอยู่ใต้น้ำ บางคนต้องเดินทางทางน้ำแทน เพราะถนนกลายเป็นแม่น้ำ เครื่องบินขนาดใหญ่พยายามฝ่าน้ำท่วมเพื่อขึ้นบินส่งผู้โดยสารออกนอกประเทศจนเหมือนกับเครื่องบินสะเทินน้ำสะเทินบก สนามบินนานาชาติดูไบที่เพิ่งครองตำแหน่งสนามบินที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลก ได้ประกาศหยุดให้บริการชั่วคราวเมื่อเย็นวันอังคารที่ผ่านมา หลังกำลังเผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และจะกลับมาให้บริการอีกครั้งเมื่อสภาพอากาศดีขึ้นฝนที่ตกหนักในรอบหลายปีเกิดจากพายุขนาดใหญ่ที่เคลื่อนผ่านคาบสมุทรอาหรับ และเคลื่อนตัวข้ามอ่าวโอมาน ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน ประเทศใกล้เคียงอย่างประเทศโอมานก็ได้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันเช่นเดียวกัน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบแปด ราย เป็นเด็กนักเรียน เก้า ราย และผู้ขับขี่ที่ถูกน้ำท่วมในเมืองอีก เก้า ราย และมีผู้สูญหายอีก สอง ราย รัฐบาลโอมานประกาศให้ทั้งภาครัฐและเอกชนหยุดทำการเนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายในหลายจังหวัด และได้จัดส่งรถบรรทุกน้ำไปตามถนนเพื่อสูบน้ำออก อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญเผยว่าดูไบเป็นเหมือนพื้นที่อื่นๆในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่แต่เดิมมีสภาพอากาศที่ร้อนและแห้ง โดยเหตุนี้ฝนจึงไม่ตกบ่อยนัก แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ฝนตกหนักบ่อยขึ้น อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือภาวะโลกเดือด